ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกหม่องทุกบ่อนที่เคารพรักฮักแพง ก็ตอนรับสู่ช่องของบ่าวลาวคือเก่าพี่น้องอ่า จั่งใดล่ะพี่น้องพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ตามเส้นทางพี่น้องอ่าเส้นทางหลวงพี่น้องฝนลงเม็ดแล้ว บ่าวลาวก็ได้เดินทางเนาะอ่าเดินทางไป ตอนนี้ก็หาก็ฮอดอ่า หลักสามพี่น้อง หลักสามสิบห้า ก็ ข้างทางพี่น้องอืมบ่าวลาวก็บ่ได้แวะ ตลาดดอก นี่พี่น้องตลาด ตลาดอยู่นี่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้บ่ได้เข้าไปเลาะ อ่าติดตามนำกันไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางเข้าเซโนแล้วก็ อ่าไปหนองบกพี่น้อง ตอนนี้ฝนตกนั่งพัก อ่า <laughs> พักไอ้หลบฝนก่อน <laughs> เดินทาง กำลังสิเข้าเซโนแล้วก็เลยฝนตกก็เลย อ่ามาเซาในร่มไม้พี่น้องอ่า อ่าหลบฝนก่อนพู้นนะฝนตกแต่บ่แรงดอก หน่อยหนึ่งพี่น้อง อืมจักหน่อยก็เดินทางต่อ สิเข้าเซโน ฝนตกสุดทางเลยพี่น้องเอ้ย มืดเลยมื้อนี้ท้องฟ้านี่บ่เห็นตะเว็นเลยมื้อนี้ เนี่ย นี่ ฝนตก จั่งใดก็ขอติดตามนำกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เซโนพี่น้อง ตอนนี้ก็แวะแวะเติมน้ำมันพี่น้อง อ่าอยู่ปั๊ม เนี่ยพี่น้องลูกค้าหลาย เติมน้ำมัน อ่า สี่สิบพันพี่น้อง อ่าน้ำมันลิตรหนึ่งสิบแปดพัน อ่า สองร้อยพี่น้องโอ้ย ตายพี่น้องน้ำมัน น้ำมันลงพี่น้อง <laughs> เออมันน้ำมันลงอ่าแต่ว่าเงินขึ้นน้ำมันลงพี่น้อง อ่าใส่ สี่สิบพันอ่า สี่สิบพันก็ได้ อ่าสองลิตรพี่น้อง นี่คือเซโนเด้อพี่น้องเด้อเซโน บรรยากาศ ตอนนี้พายุกำลังสิเข้าพี่น้อง ฝนสิตกเลย อยู่หนองบก อ่าลมฝนกำลังสิมาพี่น้องเอ้ย เราสิกลับ อ่าสะหวันนะเขต เนี่ยมาส่งเครื่องส่งเครื่อง เพราะว่าฝนตก พายุเข้าตอนนี้ คิดว่าสิห้ามทางพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็คอยติดตามนำกันเด้อ อ่า บ่าวลาวเดินทางก่อนพี่น้องฝนสิตกแล้ว ปาโธ่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ฝนตกแฮงขนาดพี่น้องเอ้ยอยู่หนองบกพี่น้อง อ่ายังกลับเมืองบ่ได้เลยนี่ ฝนนี่แฮงขนาดนี่พี่น้อง โอ้ย ตรงนี้ ฝนตกแฮง อ่าพายุเข้าพี่น้องทางหนองบก อ่าสงสารแต่อ่าข้าวพี่น้องข้าวนานาเขาเจ้านาแซงหยังเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดนาฝนตกห่ำเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแต่ว่าบ่าวลาวมาส่งเครื่องอยู่หนองบกแต่ว่าอ่าฝนก็ห่ำพี่น้องก็เลยแวะอ่าพัก แวะพักอยู่นี่พี่น้อง เซา อ่าแวะเซาอยู่ในเรือนเขาเจ้านี่แหละ จั่งใดก็คอยติดตามนำกันพี่น้องถ้าว่าฝนเซาก็สิได้ออกเดินทางเมือสะหวันนะเขตพี่น้อง เอาไว้ซั่นเด้อพี่น้องเด้อ